การปรนนิบัติบำรุงระบบผลิตไฟฟ้าและสูบน้ำ การปรนนิบัติบำรุงระบบผลิตไฟฟ้าและสูบน้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อทำให้ระบบสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและมีอายุการใช้งานที่ยาวนานยิ่งขึ้น โดยการปรนนิบัติบำรุงที่สามารถทำได้ประกอบด้วย การทำความสะอาดแผงเซลล์แสงอาทิตย์ การเช็คลมยางและเติมลมยางรถเพื่อรักษาสภาพยาง การทำความสะอาดภายในตู้ควบคุมป้องกันสัตว์เข้าไปทำรัง โดยแต่ละวิธีมีการดำเนินการดังนี้ การทำความสะอาดแผงเซลล์แสงอาทิตย์ การใช้งานระบบไปเป็นเวลานานทำให้มีคราบฝุ่นละอองหรือไขมันต่างๆเกาะที่บนแผงเซลล์แสงอาทิตย์ ทำให้ประสิทธิภาพในการรับแสงลดลง ดังนั้นจึงควรมีการบำรุงรักษาโดยการทำความสะอาดแผงเซลล์แสงอาทิตย์อยู่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้สามารถผลิตไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยกวาดฝุ่นละอองหรือใบไม้ที่ตกบนแผงเซลล์แสงอาทิตย์ออก แล้วใช้น้ำยาล้างจานผสมน้ำเช็ดคราบไขมันที่เกาะอยู่ที่แผงเซลล์แสงอาทิตย์ โดยเฉพาะบริเวณขอบแผงด้านล่าง จะเป็นตำแหน่งที่มีคราบสกปรกสะสมอยู่มาก แล้วใช้น้ำสะอาดล้างอีกครั้ง และใช้ผ้าแห้งเช็ดแผงเซลล์แสงอาทิตย์ให้สะอาดทั้งหมด การตรวจสอบลมยางและเติมลมยางรถเพื่อรักษาสภาพยาง ระบบผลิตไฟฟ้าและสูบน้ำด้วยเซลล์แสงอาทิตย์ เป็นระบบที่ติดตั้งอยู่บนรถลากจูงเพื่อให้สามารถเคลื่อนที่ได้ ดังนั้นจึงมีล้อเพื่อช่วยในการเคลื่อนที่ เพื่อรักษาสภาพยางให้สามารถใช้งานได้ตามปกติ จึงควรตรวจสอบลมยางให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมและเท่ากันทุกล้อ การทำความสะอาดภายในตู้ควบคุมหลักเพื่อป้องกันสัตว์หรือแมลงเข้าไปทำรัง ตู้ควบคุมหลักมีลักษณะเป็นตู้มีฝาเปิด โดยมีช่องสำหรับระบายความร้อนภายใน ซึ่งอาจเป็นช่องทางที่สัตว์ขนาดเล็กเข้ามาทำรัง เช่น หนู หรือแมลง เช่น ต่อ แตน หรือมด เข้ามาอยู่อาศัย ซึ่งจะก่อให้เกิดอันตรายต่อวงจรไฟฟ้า อาจทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ ดังนั้นจึงควรมีการสำรวจตรวจสอบเป็นประจำ และเพื่อป้องกันการเข้ามาทำรังของสัตว์ที่กล่าวมาข้างต้น ให้นำยาฆ่าแมลงชนิดฉีดพ่นมาฉีดพ่นสม่ำเสมอ และหากพบการเข้ามาทำรังของสัตว์ต้องรีบกำจัดและทำลายทิ้งทันที